สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง YouTube น้องนวลเชียงตุง วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศรื้อบ้านอายุ 70 ปี ในเชียงตุงกันค่ะ แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ฝากติดตามช่อง YouTube น้องนวลเชียงตุงเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและสร้างคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ นี่มาซื้ออาหารตามสั่งกับข้าว ตืดตืดตืด น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
มาเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าค่ะ
มีข้าวเหนียว นี่นะคะ เจ้าของร้าน เจ้าของก็หล่อ <laughs> ถ้ามาเชียงตุง มาซื้อได้เลยค่ะ ป่าแลง ที่นี่นะคะ ร้านติดอยู่กับร้านค้ากระเป๋า เจ้าของร้านพูดไทยได้ค่ะ นี่นะคะ กับข้าวแต่ละอย่างอร่อยอร่อยทั้งนั้น น่ากินทั้งนั้น ห้ามกินแล้วค่ะ ก็มาห้ามกิน สาวน้อยล้างฝัก <laughs> มาช่วยงาน หลังสันนั่นไหนนั่นน่ะนะ
ใช่ไหม โลส่วน มันแป๊บเดียว ไหนเหรอ
ตัวสาวๆเก็บฝัก
ภาพจะดีมาก
ตากล้องวันนี้มาดูสาวๆเก็บฝัก
เดี๋ยวป้าหนาแล้วเอ๊ะ
สวยอะแซ สาวงามอะ
งาม เออ งามแต่มีผัว
งามแต่มีผัว สามารถติดต่อได้ค่ะ ไหนล่ะ
ใครสนใจติดต่อมาทางนี้เนี่ย
ขยันไม่ขยันรู้ที่นี่เลยค่ะ สาวๆทำสวน เก็บผักเป็นอยู่ไหมน่ะ
เป็น โหไข่มุ้ย โหไข่มุ้ย ฮัลโหล อันหนึ่ง
การกินนะ การกินเนี่ย
กินแบบ แต่ว่ากินแบบ
อันนี้พิษแลนด์น่ะ อ้าว
ใจกิน
แบบ แต่เฮาบ่กินเหมือนเขานะ
ก็กูกว่างเลยกันนะ ทำกับข้าว วิดีโอค่ะคุณน้อง <laughs> กินกับฝุ่น <laughs> นะเขาได้ตื่นเดียว ตื่นเขาตื่นเดียว ตื่นตื่น กำลัง
เฮ้ยเขาเนี่ยอยู่ตั้งในจังจัน มาจังจันอยู่ตั้งนอกจันเนอะ มันปวดหัวพวกเขาอะเฮียงมันมาอะไร มันมาจำจันเออนกตัวไหนมา
เออไหวกันไหน น่าน่าน่าไหว ตื่นทั้งแย่งอ่ะ เอา โอ้ เอาละเอาตุ้งเอาทางนี้เนี่ย กำละโบ
ใช่กาคะ ได้เขาพี่ละ ผู้เดียวกันนี่
มาแล้วเอาละมาแล้วโอ้ย
อ๋อแต่ไม่ผู้เดียวกันเลย แจ้งเลยเนาะ
เอาเอาเอา
กำหลวน อยู่มีมั้ง ใส่อารุจอตัวเขาตั้งในท้องนะ ไป
เอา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 มาเอามาเอาตึง จ้ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ